สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็การกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจรับไว้ เป็นพลังงานดีๆในทุกๆวันที่เข้ามาได้ฟังแล้วมีความสุขเพื่อต่อต้านสิ่งลบๆที่ออกจากจิตใจของเราเพื่อเราจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปในวันต่อไป มีการ active ทำงานให้มีความสุขนะคะ ให้ผ่านไปแล้วก็รอคนที่ใช่ในวันเวลาที่ใช่จริงๆนะคะ topic ของเรา เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าใครกำลังเบื่อหน่ายนะที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน2น้องตุ๊กตา ขออภัยค่ะ 3 น้องตุ๊กตานะคะทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องตัวที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องตุ๊กตาตัวที่1นะคะ น้องเป็ดนะคะ สีเหลืองน่ารักมากเลยนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังเบื่อหน่ายนะคะ ที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ เพราะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ได้แต่คอยนั่งคิดถึง หายใจเข้าหายใจออกก็คิดถึงนะคะ ดูซิว่าเป็นใครนะ ของคนกองที่1น้องเป็ดเหลืองนะคะ8ไม้เท้า คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร The Death นะคะ The Hierophant แล้วก็ Hermit นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ คุยกันออนไลน์นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีอดีตเรื่องราวของความรักความเจ็บปวดสามเศร้ามาก่อน เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่คุณกับเขาได้เจอกันในพอเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจกัน หรือว่าอาจจะคุยกันในเรื่องของการแต่งงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ แก่วิชา อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ ก็คือต่างวัยกันก็ได้ต่างชาติทางไกลอย่างที่บอกนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็น8ไม้เท้า แล้วก็ The Death มันเป็นการที่จบ แล้วก็นิ่งไปนะคะ จบไปนิ่งไปห่างไป มันรู้สึกว่ามันยังไม่จบนะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณ เขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ทำให้ความสัมพันธ์ มันเกิดขึ้นได้นะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่สันโดษมากๆ คือชอบแบบ อาจจะผ่าน ความรักหรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้มามากๆแล้ว แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตคนเดียวอย่างชีวิตโสดอะค่ะได้สบายเลย ถ้าเกิดใครเข้ามาทำให้เขาเสียใจหรือว่าไม่เจอคนที่ใช่ เขาก็ ไปนู่นไปนี่นะคะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้ เป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งแล้วก็เข้มแข็ง มากๆเหมือนกัน เป็นคนดื้อแล้วก็มุทะลุด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณ เขายังชื่นชอบคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกมันยังไม่จบไป เพราะว่าเขายังมีความหวังเล็กๆน้อยๆที่จะได้เข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะเคลียร์ มีความรู้สึกว่าคุณกับเขานิ่งกันไปห่างกันไป หรือต่างฝ่ายต่างนิ่งไปจบกันไป เพราะฉะนั้น เขารู้สึกว่าเขาทบทวนความรู้สึกภายในใจดีแล้ว แล้วก็ได้อยู่คนเดียวได้ คิดเรื่องราวอะไรต่างๆได้ดี เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณเหลือเกิน ยังชื่นชอบคุณอยู่นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะทำแบบนั้นให้ได้จริงๆนะคะ นี่คือ 8 ไม้เท้านะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย อย่างที่บอกคุณอาจจะได้ติดต่อกันออนไลน์ แล้วก็มาเจอกันก็ได้ นะคะ แล้วก็มันมีเรื่องราวทำให้นิ่งกันไป อาจจะเคยคุยเรื่องของการแต่งงาน การ วางแผน plan อะไรกันไว้นะคะ แล้วก็มีอะไรให้ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างนิ่งกันไป ต่างคนต่างใช้เวลาส่วนตัวซึ่งกันและกันตอนนี้นะคะ ไม่ได้ติดต่อหรือว่าแค่ keep in touch กัน เพราะฉะนั้นเขารอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณเหลือเกิน คนที่เป็นคนทางไกลคนนี้นะคะ นี่คือใครกำลังเบื่อหน่ายนะคะ ที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ ก็เป็นคนทางไกลนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คิดถึงมากแล้วก็อยากติดต่อสื่อสารพูดคุยด้วย แล้วก็เคลียร์นะคะ ความรู้สึก energy ภายในจิตใจอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เวลาที่คุณยุ่งมากๆนะคะ ยุ่งมากๆหรือว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้รับ message จากเขา เพราะว่าเขาอยากที่จะเข้ามา จีบคุณอยู่นะคะ ถ้าเป็นความรู้สึก ของหน้าไพ่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครกำลังเบื่อหน่ายที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ แน่นอนได้แต่คอยคิดถึง เพราะว่าอุปสรรคแล้วก็ อะไรต่างๆ มันยังไม่สามารถที่จะ take action หรือว่าพูดคุยได้นะคะ ได้แต่การรอคอยแล้วก็คิดถึงนะคะ อยู่ไกลๆนั่นเองนะคะ ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ คนกองที่1นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ น้องตุ๊กตานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ กับ topic ของเราค่ะ ใครกำลังเบื่อหน่ายนะคะ ที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ มาดูซิ ของคนกองที่2 The Moon นะคะ คิดถึงแล้วก็อึดอัดมากนะคะ ภายในใจอึดอัด ภายในใจหม่นหมอง ภายในใจรอคอยนะคะ โอกาสที่จะเข้ามาถึง คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณก็ได้ เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ดูสมวัยนะคะ แล้วก็ดูว่าดูอ่อนกว่าวัย ยังคงทันสมัยค่ะ แต่งตัวทันสมัยเสมอไม่ได้เก่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ และเป็นคนที่คุณคุ้นเคยรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้ ถ้าคุณไม่เคยรู้จักเขามาก่อน หรือคุณอาจจะรู้จักเขามาก่อนแบบตั้งแต่สมัยเรียนสมัยนานแล้วก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึก อบอุ่น ความรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเป็นอะไรเก่าๆที่รู้จักกันมานานมากๆแล้วนะคะ แน่นอนเลย เพราะฉะนั้นคุณกับเขาต้องมีปัญหากัน คุณกับเขาต้องมีเรื่องที่ห่างไกลกันไป รักความสัมพันธ์กัน ไม่ได้คุยหรือว่าแค่ keep in touch หรือว่านิ่งมากๆเลยนะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกของ เด็กถือดาบ การรอคอย การติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์นะคะ ที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณ ที่จะได้เข้ามาพบคุณ เพราะว่ามันคิดถึงเหลือเกิน ได้แต่ส่อง ได้แต่มองหานะคะ เขาต้องส่องโซเชียลคุณแน่ๆเลย ดูรูปคุณแน่ๆเลยนะคะ ได้แต่ดูรูป ได้แต่ส่องหา ได้แต่คิดถึง ได้แต่รู้สึกเบื่อหน่ายที่มันยังมาเจอไม่ได้ ที่มันยังเข้ามาพูดคุยไม่ได้ จะให้ยังไง ทำยังไงดีนะคะ มันรู้สึก เฮ้ย ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ได้คิดถึงอยู่ไกลๆนะคะ มันเป็นความอึดอัดภายในใจด้วย เรื่องของคุณกับเขามันมีอะไรที่ยังค้างคา นะคะ บางทีมันก็หงุดหงิดใจนะคะ ได้เป็นแต่ The Moon เขาอยากเข้ามาขอโทษหรือว่าพูดคุยกับคุณเหลือเกิน อยากที่จะเข้ามาจีบคุณเหมือนเดิม แล้วก็รอคอยที่จะได้ โอกาสนั้นที่จะได้พบเจอที่จะได้เข้ามาจีบนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกคุ้นเคยนะคะ ที่แต่ได้รอคอยส่อง <laughs> นะคะ ส่องอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เบื่อหน่าย อยากคิดถึง อยากเจอ อยากพูดคุย เคลียร์ให้มัน ได้ดั่งใจหวังนะคะ มันก็ได้แต่ส่องอยู่ เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่รอคอยโอกาสจังหวะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ คนกองที่2นะคะ นี่คือใครกำลังเบื่อหน่ายที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือว่าคนที่อายุต่างจากคุณ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกับคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่ friendly ทันสมัย แต่งตัวทันสมัย แล้วก็อัธยาศัยดีนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ อยากเข้ามาพบเจอคุณแล้วก็จีบคุณพูดคุยต่อสื่อสารกับคุณ หรือเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณรู้จักและคุ้นเคยกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นคิดถึงคุณมาก อยากเข้ามาจีบคุณด้วย อยากเข้ามาเจอกับคุณมากๆนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่2มาส่องพลังงานให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ น้องม้ายูนิคอร์นสีชมพูนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครกำลังเบื่อหน่ายที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ มาดูซิมาแล้วนะคะ Justice แล้วก็ Judgment คนที่คุณกับเขามีความต่างกันนะคะ เขาอาจจะมี power ที่สูงกว่าคุณนะคะ คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่ามีความต่างกันนะคะ มีความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะต่างอายุต่างวัยต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา นะคะ มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มันมีความนิ่งเงียบกันไป มันมีความ ทำให้เสียใจ ทำให้ร้องไห้นะคะ Judgment การรอคอย การเปิดเผยความจริงในใจ The Empress คุณเป็น The Empress อยู่ในใจของเขาเสมอเลย แล้วก็มากๆด้วย คิดถึงมากๆด้วยนะคะ Judgment เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณ ตกลงกับคุณนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับรู้ความจริงจากใจของเขา เขาอยากที่จะพูดคุยแล้วก็ตกลงว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเคลียร์เรื่องความกระจ่างนะคะ ทั้งสองฝ่าย ตกลงว่าเราจะเป็นไปยังไง ตกลงว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน หรือว่าเราจะเดินหน้าต่อแบบ ความสัมพันธ์แบบคู่รักนะคะ 8เหรียญเขายังคงอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมนิ่งเหมือนเดิมนะคะ ทำงานหนักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับว่าเขาจะต้องอยู่ไกลจากคุณออกไปนะคะ 8เหรียญ คุณหรือเขาต้อง คุณต้องจากเขามาหรือว่าต่างคนต่างนิ่งไปก็ได้นะคะ ไม่ใช่8เหรียญนะคะ 8ถ้วย เหมือนกับคุณเสียใจที่เขานิ่งหรือเปล่านะคะ หรือว่า เขา ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะคะ คือมันเหมือนกับมีอะไรที่ค้างคาแล้วก็คาราคาซังอยู่นะคะ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าถ้า ถ้าคุณได้เคลียร์แล้วคุณสามารถเดินจากเข้ามาได้อย่างสบายเลย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขายังไม่เคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกของเขา นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าเข้าหากันมากเกินไป แล้วก็ไม่เท่าเทียมกัน ไม่ยุติธรรมนะคะ The Empress คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ คุณมีค่าและคุณงดงามมากๆเลย หนึ่งถ้วยออกมาเป็นการที่เขาอยากที่จะขอโทษกับคุณ ขอโทษ ขอโอกาสเริ่มต้น แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณเป็น The Empress อยู่ในใจของเขา มากๆเลย แล้วก็คิดถึงคุณมากๆด้วย เพราะฉะนั้น 8 เหรียญกับ 8 ถ้วย เขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่เดิม ดูนิ่งๆเงียบๆเหมือนไม่มีอะไร ทำงานหนัก ทำงานใช้ชีวิตแต่ละวันไปนะคะ แบบ ซ้ำซากเดิมๆนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็คิดถึงคุณเหมือนเดิม แล้วก็มีใจให้คุณเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจว่าที่ต้องปล่อยอะไรที่มัน ไว้ให้คาราคาซังนะคะ แล้วก็อยากที่จะขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะ มีโอกาสที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันเกิดขึ้นจริงๆ ให้มันสัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆ ให้มันเท่าเทียมกัน แล้วก็ยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น Justice เขาอยากที่จะเขารอคอยการ เคลียร์ปัญหาใจเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเอง ก็คือการตกลงกันว่าเราสองคนจะเป็นยังไงดี เราจะเอายังไง เราจะตกลงเป็นเพื่อน หรือว่าจะเดินหน้าต่อแบบคู่รักกันนะคะ ถ้าคุณไม่ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่3นะคะ นี่คือ ใครกำลังเบื่อหน่ายที่ได้แต่คอยคิดถึงแต่คุณนะคะ คนที่เป็นคน มีความต่างจากคุณนะคะ วัยวุฒิและคุณวุฒิทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอายุต่างก็ได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดถึงคุณมากแน่ๆ The Empress และอยากเปิดใจพูดคุยกับคุณด้วยนะคะ ว่าเรื่องราวคุณกับเขาจะขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ขอโทษกับคุณเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม แล้วก็เสียใจแหละที่ปล่อยให้อะไรที่มันคาราคาซังที่ยังไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้เคลียร์กับคุณนะคะ คนกองที่3ก็ประมาณนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ